สองค่ำเริ่มเหงื่อแตกแล้วดิบัดนี้ โอ้ สวัสดีครับพบกับผมที่ช่องยอดจันทร์ Family เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ ก็จะพามากินมาม่าเผ็ดมาเลเซียนะครับผมมาม่าเผ็ดมาเลเซียครับผมเห็นเขาว่าเผ็ดเผ็ดเผ็ดคักเผ็ดแหน่เผ็ด บ่บรรยะบรรยัง มาลองเบิ่งครับมื้อนี้ครับผมผมก็สิลองเบิ่งเทื่อแรกคือกันครับผมเทื่อแรกในชีวิตครับ ลองกินเบิ่งนะครับเนาะ อ่ะ ขั้นแรกก็ วันนี้เอาสามครับพ่อนะครับ สามครับพ่อครับผมวันนี้ครับ เดี๋ยวสิบ่ไหวครับ เทก่อนนะครับเนาะ ตั้งไว้นี่ โอ้เต็มถาดมองกล่องพี่น้อง ขนาดสามครับด้วยครับนี่ อ่ะ ซอสเผ็ด เผ็ดหนึ่งล้านสมิเคิล เขาว่าครับ แมนบาบุ <laughs> อ่ะราด ซอสเผ็ดก่อนครับ ขอใส่ปากนะครับเนาะ ง่ายๆครับผม โอ้เป็นตะเผ็ดคัก อ่ะทั้งสามเลย เก็บไว้ทางไตก่อนเนาะ เรียบร้อยครับผม มาม่าปีศาจ เผ็ดสุดยอดว่าสันเขาว่า แมนบอมันจะแมนคือเขาว่าบ่เนาะ มาครับลองเบิ่งครับผม โอ้ยดอก เบิ่งสีพี่น้อง ขี้ไก่เดือน ภาคกลางเรียกไส้เดือน คือกันเลยครับก็ไส้เดือน อู้ไหววะเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งสีสันแล้วมาจังใดก็ต้องไหวเนาะครับ มาครับกินน้ำกันครับผม อ่ะลองเบิ้ง อืมคำเลย มีแตงน้ำนะครับแตงกับแก้มแก้มแตงนะครับเนาะ เผ็ดอีหลีมันเผ็ดออกห้อนครับพี่น้อง มันบ่ได้แบบบ่ได้เป็นแบบเผ็ดโดดไปเลยเผ็ดออกห้อนเผ็ดทั้งในเนาะ พอได้อยู่ครับ มาหัวเสียมันขึ้นที่หลังลองเบิ่งก่อนนะครับเนาะกินไปเรื่อยๆก่อน สองคำเริ่มเหงื่อแตกแล้วดิบัดนี้ เหงื่อซัดแล้วครับ ครั้งแรกในชีวิตอีหลีครับโอ้เผ็ดห่อนเข่าทั้งใน อ่ะสู้ๆโอ้ ฮะคน น้ำจากไหนนะพี่น้องนะ น้ำตาแตกครับ มาแล้วนี่ แห้งกินน้ำแห้งเพชรพี่น้องมานี่ ถึงขั้นน้ำตาทะเล็ดเลยครับผม สุดยอด เผ็ดอีหลีเผ็ดคือข้ามมันวาอีหลีครับ โอ้ย โอ้หนักอยู่ครับ เผ็ด สุดยอดครับ เผ็ดคือยังข้าวซายอีหลีครับ สุดๆจริงๆครับตัวนี้ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับเนาะ น้ำหูน้ำตาน้ำหูน้ำตาแตกครับ ลองไปซื้อมาซิมเบิ่งเด้อครับพี่น้อง สิได้ฮู้ว่า เผ็ดถึงขั้วไหนครับ ทนทนเอาครับ ปกติผมก็มากินเผ็ดอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่มาเจอตัวนี้ บ่ไหวอีหลีครับพี่น้อง สุดๆ ให้กินน้ำเข้าไปยังเผ็ดคักครับ ขึ้นแล้วขึ้นฮอดดัง เหงื่อไหลไข่ย้อย เจอร้อนๆอย่างนี้ถ้ากินของเย็นเข้าหน่อยเนี่ย เหมือนมัน มันตีกันด้านในครับ บ่ไหวเลยครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องครับผม บ่หมดครับ ที่แรกก็กะว่าจะเอาหมดแล้วครับ คิดว่าจะบ่เผ็ดปานนี้เผ็ดคือคำเขาซาเขาลือดีครับผม สุดยอด ลองไปหามา ซิมกันเบิ่งได้ครับไปหากันลองไปหารับประทานกันได้นะครับผม ถ้าไผมักความท้าทาย แบบมักความเผ็ด ลองไปหารับประทานกันได้นะครับผมลองซิมเบิ่งครับผมสำหรับผม เหงื่อแตกครับมื้อนี้ สุดยอดครับเต็มหนา เผ็ดคักอีหลีพี่น้อง แตงกับบ่เคยกินนะกินแตงจังน้อยนะครับ เดี๋ยวนิดน้อยนะครับเนาะ ถือว่าก็กินเลยเครื่องอยู่ด้วยนะครับเนาะ เอาครับมื้อนี้กับเมื่อพอประมาณเนาะครับเนาะบ่าวท๊อปช่องยอดจันทร์familyก็ขอตัวไปก่อนนะครับ จังใดพอกันไม่คลิปหน้าเด้อครับ ขอบคุณครับ